โอ้นี่คือปลาดุกกินเหยื่อตอนกลางคืนนะคะพี่น้องดูซะก่อนดูซะก่อนอ้าปากรอเลย ดูอย่างเฟรมมันมารอ เมื่อตอนกลางวันมันมารอเยอะกว่านี้ได้เฟรมนี่มันน้อยลงเลยเด้เนี่ย เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมกลางคืนก็ไม่ยอมหลับยอมนอนกินอย่างเดียวเลยปลาดุกกระได นี่ได้ตัวอ้วนๆที่นี่ที่นี่เบิ่งดูน่ะ อ้วนน่ะโอ้ยเบิ่งมันเล่นน้ำเฟรม เฟรมเบิ่งมันเล่นน้ำเฟรมเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะโอ้ เบิ่งพุ่นน่ะ มันได้ยินเสียงเฮาเฟรมมันก็มาระบาดเนี่ยเฟรม ฮะ เอาอาหารมาให้มันดูเฟรมมันก็จะเป็นแต่ เล่นดีแท้น้ำ ที่แตกสวดเลยเหรอเนี่ยก็เลยว่า พวดพวดเฟรมเอาอาหารมาดูเฟรม พวดน่ะพวดน่ะเฟรมอาหารมาเฟรม ใช่น่ะเฟรมอยู่ใส่หรอเฟรม เพชรยัง เพียเพีย โอ้ยพออีแม่ปลาดุกเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะโอ้ยเร็วๆมาเลยเฟรมเอามาเร็วๆเฟรมเร็วๆนี่มาโฟกัสพี่มาโฟกัสพี่พี่ นี่พาเบิ่งปูเบิ่งป่าพี่เห็นบ่ว่าหันเบิ่งหอยบัดนี้มาเบิ่งป่าอีพ่อกู หลายแถบว่ะ อยู่กับบ้านเฮาแท้ๆอยู่กับบ้านแท้ๆก็เลี้ยงป่าได้เห็นบ่พี่น้องเลี้ยงอยู่ในครัวโลด เลี้ยงอยู่ในพักเขาโลดเนี่ยตักใส่หม้อปลาร้าเลยเนี่ยเห็นบ่ ก็ต้องไปหายากเลยป่าบ้านข่อย อยู่กับบ้านก็มีป่ากินเนี่ยเห็นบ่ เอามาไปเฟรมอาหารมาเวลา เอามาจักหน่อยเอามาหลายดอกว่าให้มันกินไปหลายเติบเลย ปวดน่ะบ่ยอมรับยอมนอนเลยกินอย่างเดียวเลยพุ่นน่ะบ่ยังสิไปไสเลยเบิ่งดูน่ะ มันลงมาเทลงมันใหญ่กับบ่โอ้ยอย่าหลายปานนั้นเลยมาหันปลอยไปหลายเติบเลย ปวดน่ะบ่มันมาเลยน่ะโอ้ยพ่ออีแม่กู
นี่เหรอ
พูดน่ะมันอิ่มแล้วไม่ค่อยมาแล้วก็พอแล้วลูก ปวดพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะขนาดไม่ค่อยมาแล้วเนี่ย พูดพูดน่ะขนาดไม่ค่อยมาแล้วเฟรมผมมันแลนมาเป็นจรวดเลยเหรอเฟรม โอ้ โอ้โอ้โอ้ อืม พูดน่ะ โอ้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  โอ้ หัวไปไหนเหรอเฟรมก็จะวิ่งคักแท้บ่พูดน่ะ โอ้โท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 ไหลดีไปเฟรมมาไงไปเฟรมมาเฟรม โอ้ เฟรมมันนี่ไงเฟรมเฟรมมาดูนี่ เฟรมมาดูนี่มาดูมาดู อ้าว
อือผู้ใหญ่
อย่าครับ นะ
โอ้ตัวใหญ่มันอยู่ตรงกลางแล้วมันเบียดกัน
โอ้ ยดูสิ เฮ้ย
เอ๊ะ
เมื่อกี้หนูเอาไปไหนเมื่อกี้เอาไปให้หมดแล้วเหรอ เอาไม่มาดิไปเดี๋ยวมันวิ่งมาดีจังเลยว่ะ มันปันจรวด นี่อุ้ยตัวใหญ่เฟมบักใจนะเฟม โอ้ตัวเอามาย่างเฟมเอามาย่างบักไงได้ไหม โอ้มันแล่นมาเป็นจรวดเลยเฮ้ย มันได้ยินเสียงหมูมันกินน่ะเฟม แม่งค่ะค่ะตัวป่า ตัวน่ะตัวน่ะเอามาเฟมมาค่อยๆเท่ โอ้ผมได้จะมาอีกเฟมแลนไปสิ มึงก็เฟมกินแลนมาแล้วบาทมึงก็เฟมตั้งลำมาแล้วมึง ตั้งลำมาแล้วเฟมตั้งลำมาแล้ว นี่มันยิ้มเหรอวะ มันได้ยินเสียงหมูกินโอ้ยตกใจเลยเฟมนั่นเห็นบ่โอ้โหหัวใหญ่เลยอ่ะ มือจับ
สวบ
จับกดหัวเลยเฟม คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ โอ้ยอย่าลงเยอะเดี๋ยวมันจะ ปวดหัวอุ้ยอุ้ย
เออนี่
ทำไมที่ไม่วิ่งมาเหมือนแต่ก่อนเนาะ
หิวแล้ว
แสดงว่าอิ่มแล้วเนาะมันได้หลาย ไปเยอะเนาะ คุณน่ะนะคุณน่ะคุณน่ะ หมายังตกใจเนาะ
เออนี่
โอ้ยดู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 
ตัวใหญ่หายหมดแล้วเล็กๆตัวกลางๆนี่เลย
นี่แบบนี้กลางๆอุ้ยแต่มันไม่เล็กมากนะสิมันโตเลยเด้
นี่ไงดูวิ่ง
มันโตเร็วๆไหม เราเอาขึ้นมาจากนู่นแล้วมันโตมันกินเยอะมันกินเก่ง
ปลาสีไม่เหมือนกัน
ต้องไปดูในสระมันยิ่งเยอะมันออกไป ปลาออกสระ
โอ้นี่โอ้โห
บอกเลยเลย
นั่นน่ะ
พูดน่ะ ฟันปลาฉลามเลย ปาดพ่อแม่กูเป็นตายาก ไก่ตกลงไปเป็นตัวกระเบิด นี่ถ้าตกลงไปก็หมดแล้วเนี่ย หายหมดแล้วอิ่มแล้วไปแล้ว
แต่มันจะไปลอยตะปุ่มตะป่ำ
อิ่มแล้วไปแล้วไปแล้ว